สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับแฟนเพจท่านไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบลไลฟ์สดอยู่ที่สาขากรุงเทพถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ อ๋อไม่ทราบว่ามีคนเข้ามาดูบ้างหรือยังคะพอดีว่าอยากให้ช่วยรบกวน test เสียงให้หน่อยว่า ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะโอเคถ้างั้นนะคะก็ไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะสำหรับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะคะก็ อ่ามีเบลนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบลนำรถนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะทั้งหมดสามคันนะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนาะเดี๋ยวก็มาไลฟ์ให้ชมกันนะคะเดี๋ยวก่อนไปไลฟ์นะคะก็ขอฝากเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับนะคะหรือช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะ สำหรับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 แปด และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะส่วน IDLine S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะตอนนี้เปิดบริการทั้งหมดสามสาขานะคะเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะแปดโมงเช้านะถึงหกโมงเย็นนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจจะนัดหมาย นะคะให้เข้าไปชมรถนะคะก็โทรเข้ามานัดหมายเราได้หรือจะนัดหมายเราผ่านทาง IDLine ได้เช่นกันนะคะนะอ่ารถมาใหม่ทั้งหมดสามคันวันนี้นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะยังไม่ได้เก็บงานเลยเนาะสำหรับคันแรกตัวนี้เลยนะคะ Nissan เอ็น พี สามร้อยนะคะรอๆแบบนี้นะคะปีใหม่ๆไม่น้อยนะคะสำหรับ เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะราคาแสนจะถูกนะคะผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะราคานะคะจับต้องได้แน่นอน สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับ Nissan เอ็น พี สามร้อย คันนี้โดดเด่นด้วยล้อแม็กนะคะล้อแม็กตัวนี้สวยๆเลยขอบ สิบแปด นะคะเป็นล้อเวลเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าขอบ สิบแปด นะคะใช้งานมาน้อยมากน้อยมากจริงๆนะคะตัวนี้ไมล์วิ่งที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะยางปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้าใช้งานยาวๆได้เลยนะคะตุ่มยางยังอยู่นะคะไม่มีรอยแตกนะคะเท่ๆแบบนี้นะคะสีดำนะ อ่า Nissan เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะคะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะใครสนใจเข้ามาชมได้เลยนะคะเดี๋ยวเบลก็ขอเวลาทำความสะอาดนิดนึงนะคะประมาณ สามสี่ วันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากเข้ามาชมนะคะเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้านะ อ่าเลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะสำหรับ เอ็น พี สามร้อย คันนี้ โอเค เดี๋ยวชมรอบๆและเข้ามาดูภายในกันนะคะ อ่ะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะ เจ้าของค่อนข้างจะดูแลรักษารถนะคะ เพราะว่าจากที่ลูกค้าเห็นเนาะ อันนี้คือมาจอดวันนี้นะคะ มามาจอดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวเบลให้ดู อ่า เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่น สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือสตาร์ทรถแล้วนะ อืม นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีกล้องหลังมาให้พร้อมนะคะ เกียร์หกสปีดนะคะ ที่สำคัญนิสสัน เอ็น พี สามร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแอร์ตอนหลังนะคะ ซึ่งรุ่นอื่นก็ถ้าปีใหม่ๆกำลังจะเริ่มพัฒนานะคะ เอ็น พี สามร้อย ให้แอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้า ออปชั่นเต็มที่ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้มีช่องอ่าสำหรับคอนโซลก็เป็นสีครีมเช่นกันนะคะ จะเออเขาเรียกว่าช่องเสียบแบตเตอรี่ปะช่องชาร์จเนาะช่องชาร์จนะคะ ตัวนี้นะ ช่องชาร์จรู้สึกว่าคันนี้จะมีมาให้ทั้งหมดประมาณสองที่ด้วยกันนะคะ จะอยู่ที่ตรงหน้าคอนโซล แล้วก็ตรงเอ่อแผงด้านด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะคะ ไว้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนนะคะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้า อ่าสำหรับด้านข้างตรงประตูนะคะ ก็จะมีช่องเก็บอ่าวางแก้วเนาะฐานรองวางแก้วนะคะ แล้วก็ประตูด้านข้างก็มีเช่นกันนะคะ อ่าด้านข้างประตูก็มีเหมือนกันเนาะ โอเค มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวนี้ เอ็น พี สามร้อย ได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน กว่าบาท ที่พูด หกพัน นี่ก็คือฟรีดาวน์นะคะ ไม่ได้มีเงินดาวน์นะ อ่ะสวยๆแบบนี้นะคะล้อแม็กแต่งล้อเวลนะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนัดหมายนัดชม หรือว่าจะเข้ามาดูโดยไม่ต้องนัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รอๆแบบนี้นะคะ รีบจับจองนะคะ เดี๋ยวสองคันสุดท้ายนะคะ จะเป็นรถลักษณะเอ่อรถลักษณะบรรทุกนะคะ ลูกค้า ใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะถ้าเสียงหรือภาพไม่คมชัดนะคะ ลูกค้าฝากเบอร์โทรศัพท์ให้เราได้เลยนะคะ slash จังหวัดที่ท่านทำงานอยู่ณปัจจุบันนะคะ แล้วก็รถที่ท่านสนใจนะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวทางน้องแอดมินนะคะ บริการท่านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนนะคะสำหรับคันที่สองนะคะ คันที่สองจะเป็นรถกระบะบรรทุกเล็กราคาถูกนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเปิดกิจการเล็กๆนะคะ เริ่มที่จะตั้งตัวนะคะในช่วงนี้ยุคนี้โควิดเนาะ ไม่อยากเอารถใหญ่ผ่อนหนักนะคะก็เสนอคันนี้ไปเลยนะคะลูกค้า Suzuki Carry นะคะ Suzuki Carry ปีจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะตัวนี้เสริมคอกเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังมีแม็กไลเนอร์นะคะป้องกันรอยขีดข่วนมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับแครี่คันนี้นะคะปี สองพันสิบห้า ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ท่านผ่อนสบายมากเหมาะมากเลยสำหรับไปทำฟู้ดทรัคนะคะหรือจะเป็นรถในใช้ในกิจการบรรทุกไม่หนักมากนะคะก็ผ่อนเดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทสำหรับคันนี้ไม่ต้องเก็บงานเลยนะคะลูกค้าล้างและตั้งขายได้เลยนะคะสีเดิมๆมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะคะไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะเอารถเดิมๆไปใช้นะคะต้นทุนนะต้นทุนจะได้ไม่สูงพอเวลารถคันไหนต้นทุนไม่สูงเราก็จะขายให้ลูกค้าในราคาที่สบายราคาถูกนะคะ โอเคสำหรับ Suzuki Carry คันนี้ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง สามพัน กว่าบาทท่านลองไปหารดูหาร สามสิบ เนาะเดือนหนึ่งนะตกเดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าประหยัดถูก นะคะแถมผ่อนหมดได้รถได้ทรัพย์สินไปครอบครองอีกหนึ่งคันนะคะ อ่าสำหรับ Suzuki Carry คันนี้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่มองดูแล้วโอเค Carry คันนี้บรรทุกได้ไม่เยอะไม่เต็มที่นะคะเราเสนออีกคันหนึ่งนะคะอีกคันหนึ่งจะเป็น Toyota ตัวนี้เลยนะคะ Hilux Revo คันนี้นะคะ Revo คันนี้เหมาะพื้นที่จะเยอะกว่า Carry นะคะเหมาะสำหรับบรรทุกหนักนิดนึงเนาะเพราะว่าน่าจะเหมาะกับออ ช่วงนี้นะคะช่วงต้นปีนะคะ Kerry Lazada Shopee นะคะเปิดนะคะเปิดให้มีการนำรถไปวิ่งร่วมนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางเลือกนะคะลูกค้านะตู้นะคะอลูมิเนียมข้างในบุไม้อัดนะคะความสูงประมาณจากพื้นกระบะนะความสูงประมาณสองเมตรสิบนะคะสำหรับ Hilux Revo คันนี้อันนี้ก็เพิ่งได้มานะคะล้อยังเขอะอยู่เลยนะคะ Hilux Revo คันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะขายพร้อมตู้อลูมิเนียมนะคะขายพร้อมตู้อลูมิเนียมนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะลูกค้าตัวนี้แบ่ง ฟรีดาวน์นะคะถ้าท่านจะผ่อนแปดสิบสี่งวดค่างวดจะอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อนเจ็ดสิบสองงวดนะคะก็อยู่เดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆ แปดพัน ต้นๆนะคะลูกค้านะ เดี๋ยวลองดูภายในนะคะสำ เขอะๆนิดนึงเนาะอ่าสำหรับภายในคันนี้ไม่ค่อยเปื้อนมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเปื้อนที่พื้นวางเท้าเนาะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังนะรีโวคันนี้นะคะ จุเต็มที่นะคะ ไม่น้อยหน้านิสสันเลยนะคะ เป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยออปชั่นก็จัดเต็มนะคะ ขนาดตอนเดียวยังให้ถุงลมนิรภัยหรือแอร์แบ็กมาทั้งหมด สาม ลูกด้วยกันนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงเป็น built-in นะคะ สามารถช่องตรงนี้นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ ลูกค้า อ่า สวยๆแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังด้วยเนาะคันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ใครที่หารถวิ่งร่วมเนาะ เดี๋ยวอันนี้ขอเวลา ความสะอาดนะคะ และก็อาจจะมีคือคือจากให้ลูกค้าเห็นนะคะว่ารถเอาเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็จะมีตำหนิแบบ ตำหนิเล็กๆน้อยๆใช้งานเนาะอาจจะสี มีสีด่างบ้างเป็นบางจุดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะดูแลเก็บงานให้อีกทีนึงนะคะ ลูกค้าคือตำตำหนิมันเล็กมากจริงๆอะค่ะ ลูกค้าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้เลย แต่อันนี้เพื่อความสวยงามเนาะเดี๋ยวเราก็มีทำสีให้เป็นบางชิ้นนะคะ ลูกค้านะ รับรองว่าสวยเหมือนมือหนึ่งแน่นอนนะคะ ลูกค้า โอเคสำหรับวันนี้นะคะรถเข้ามาใหม่สามคันก็ได้รีวิวให้ท่านชมเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดนะคะ เข้าไปเยอะมากมาย ยังไงก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ท่านไหนอยากชมรูปนะคะ มุมต่อมุมภาพต่อภาพนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบลและน้องแอดมินนะคะ จะทำการส่งรูปให้ท่านชมอีกทีหนึ่งพร้อมกับรายละเอียดเนาะแต่ท่านไหนถูกใจนะขี่มอเตอร์ไซค์นั่งรถโดยสารขับรถยนต์นะคะ เข้ามาหาเราได้เลย หรือถ้าท่านชมจนจุใจละส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะ แต่ไม่สะดวกเดินทางมาหาเรานะคะ พร้อมจบ พร้อมจอง พร้อมจัดไฟแนนซ์นะคะ แจ้งเราได้เลยนะคะ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเขตปริมณฑลนะคะ นครปฐม มหาชัยนะคะ หรือว่าบริเวณกรุงเทพนะคะ ในจังหวัดกรุงเทพหรือปริมณฑลตามที่เบลกล่าวไว้นะคะ พร้อมจบถูกใจและคันนี้เดี๋ยวเบลขับไปให้ดูถึงหน้าบ้าน ท่านเตรียมเอกสารไว้รอเราได้เลยนะคะ เนาะโอเค เราก็บริการเต็มที่นะคะ ถ้าท่านพร้อมเราก็พร้อมเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะอ่ะก่อนจบนะคะ ก็ขอฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 แปด และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ ลูกค้านะ ไอ ดี Line S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมารีวิวให้ท่านชมใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะเลือกรถคันที่เข้ามาใหม่ๆเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ